สวัสดีจ้า บ่ได้ยินเสียงอุ๋งอิ๋งโดน เป็นจั่งใดแน่น้อ คึดฮอดเสียงหวานๆ เสียงแหลมๆ นี่แน่บ่น้อ มื้อนี้บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง แม่เขียวย่างไปหลังบ้าน เห็นต้นหมากเขียบ ป๊าด ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยท่อกำปั้นนี่จ้า มื้อนี้แม่เขียวมีสูตรเด้ กระรอกกระรอกมากิน คนเลยสิบ่ได้กิน แม่เขียวเลยบอกว่ามีเทคนิคในการถนอมเพื่อที่จะให้ตัวเองได้กินมาฝาก
พี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิวอันเฮ็ดบักเขียบ ซังกระรอกมากินเนาะ บักเขียบดกดก พุ้น พุ้น ดกคัก แม่เขียวก็เลยสิหาอันแนวที่มัน อาหาร โอ้ อันแนววัสดุเหลือใส่แล้ว เฮามาห่อเนาะนี่เนาะ เนี่ย ห่อนี่ มาห่อแล้วก็เฮาก็ปิด ปิดแล้วเฮาก็แม็กไว้เลยจ้า นี่ กระรอกจั่งบ่เข้าไปกินของเฮา เอาแม็กมาปิดเอาก็ได้ เนี่ย แม็กปิดไว้เลยจ้ะ ส่ำนี้มันก็อยู่แล้วนี่ ส่ำนี้ ส่ำนี้ ส่ำนี้ก็อยู่แล้ว อยู่แล้วจ้า มีหลายหน่วย จะได้หามาเฮ็ดใหม่อยู่ มันหลาย ตัวนี้มันดกเด้อค่ะ บาย